ไม่ต้องออกไปไกลเลยไม่ต้องออกไปไกลเลยไม่ต้องออกไปไกลเลยโซดาบ้านด้วยโซดาบ้านกำแพงเล่นด้วยกัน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 เล่น
ใจมาเล่นตรงกลางมังกรแดงใช่ปะ
อะไรประมาณนี้ไง
ไหนพี่บอยอยู่ไหนพี่บอย
ก็ครึ่งๆอ่ะ
มีก่อเยอะป้าพี่เหลือ
มานี่มานี่
พี่กิวไปไหน
137
อยู่บ้างไปพา
ทำไมเหลือสองตัววะไม่
เขาลงมาแล้ว
ไม่ต้องวิ่งไปหาเขานะ
พี่อย่ากดพี่บอย
เขามา
ฟังกูฟังกู
ไม่พี่ไม่ได้สแปม
อ่ะ
เล่นโซนเดียวกัน
เอาอะไรใครจะเอาอะไรใครจะเอาอะไร
ชุบแล้วอย่าปล่อยศพ
ใครจะเอาอะไร
อะไรมึงดีด้าได้เนี่ยมึงอย่าดีด้าดิ
อ้าวไม่เอาใช่ป่ะโลหาน
แดงมังกรแดงมังกรแดง
สั่งแล้วคนเดียวไม่ต้องนัว
มาเล่นด้วยกันไหว
แกงเดียวแกงเดียวแกงเดียว
ใจเย็นๆไฟอ่อนเฮียไฟอ่อน
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เราไหวเราไหวเล่นตรงรถเนี่ยหน้าบ้านหน้าบ้านรอรับใช่ใช่รอรับหน้าบ้านไหว
หลุดโซนโดนเฟียแล้วมึง
มีสองแก๊งน่าจะมีฮิโรชิด้วยส้มๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจค่อยๆเคลียร์ไปไว้ใจเย็นนะเว้ย
นัวกันได้เลยใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
ไม่ต้องไปหรอก
มาเต็ม
เดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้พี่เกดสั่งนะ
ด้วยมีฮิโรชิด้วยนะเปียก
เดี๋ยวสั่งให้บอกว่ากินคลีนเลยกินคลีนเลย
ได้
มารับเลยรับเลยรับเลยไม่ต้องออกไปไกลด้ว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 ยโซดาบ้านด้วยโซดาบ้านกำแพงด้วยเฮ้ยโซดาบ้านกำแพงด้วย DMH โซดาบ้านกำแพงด้วย DMH
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นขอกินคลีนขอกินคลีนขอกินคลีน
ตายหนึ่ง
โซดาบ้านร้าน DMH โซดาบ้านร้าน DMH โซดาบ้านกำแพงโซดาบ้านกำแพงโซดาบ้านกำแพง
เพื่อนหน่อยมันก็ได้เพื่อนดีมันก็ได้เพื่อน
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะขอกินคลีนขอกินคลีน
ตายอีกตายอีกตายอีก
ไปชุบเพื่อนเรื่อยๆชุบเพื่อนเรื่อยๆมึงต้องชุบเพื่อนเว้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย DMH ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
โกโกเล่นเอาโกโกโกมาไปครับโกมาไปครับมา
เป็ดไม่ดีไม้เป็ดไม่ดีไม้เป็ดไม่ดีปิดชุบเพื่อนปิดชุบเพื่อนปิดชุบเพื่อน
เพื่อนดิชุบเพื่อนดิโหลมังกรแดงนี่หน่อย
ได้มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กันหน่อยได้กันหน่อย
ปิดตัวชุบ
กันพี่
เดี๋ยวไล่ปิดเองไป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 
นี่มันนี่มันนี่ปิดชุบปิดชุบให้ถือไม้ปิดปิดชุบ
เอาเพื่อนก่อนนะมันเฮด
ดักเมดักเม
เอาเพื่อนก่อนนะไม่ได้เอาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนหาศพเพื่อนดิหาศพเพื่อนดิ เพื่อนตายเพื่อนตายตายปะตายปะ
ตายตาย
ไอ้ชุบเพื่อนหน่อยครับไปดีครับไปดีฟรี
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยปืนยิงอยู่ขวานะปืนยิงฟรีนะ
ดันหน่อยข้างหลังข้างหลังไม่ต้องเล่นเยอะเฮ้ยตัวเดียวไม่ต้องเล่นเยอะ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อนมันก็ได้เอาเพื่อนก่อนจ้าเอามาเล่นด้านนอกมาเล่นด้านนอก
ชุบยัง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 
เอาเพื่อนดิน้ำมันเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิค่อยๆปิดดิเปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้วน้ำมันเปลี่ยนมีดได้แล้ว
กูไม่ตายกูไม่ตาย
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเก็บตัวชุบดิน้ำมัน
ตายปะตายปะตายปะ
ขอกินขอกินขอกิน
ไม่ไม่กูถีบไม่
ถีบไม่ถีบไม่ถีบไม่
ที่ไม่ที่ไม่
ถีบไม่
จีบดิ
ตรงหว่ำ
กำลังเกิดเอาตัวเกิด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 
ไล่ปืนไล่ปืนไล่ปืนพี่ก่อนพี่ก่อนไล่ปืนพี่ก่อน
เปลี่ยนมีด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 
ค่อยเล่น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 
อะไรมา
ทีละคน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 ใจเย็นใจเย็น
ตายลงมาตายลงมา
สวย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  ดูเพื่อนหน่อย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 มี
ฮัลโหลมึง
เพื่อนเหลือว่า
บนบ้านบนบ้านบนบ้านเหลือหนึ่งบนบ้านเหลือหนึ่งนะบนบ้านเหลือหนึ่ง
บนบ้าน
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อยให้เขาชุบเลยเปล่าปล่อยให้เขาชุบไปเลย ปล่อยให้เขาชุบไปเลย
ฝั่งนู้นดิเออ
ไม่เล่นตัวชุบคนเดียว
เดี๋ยววัดเด้งเดี๋ยววัดเด้ง
ตายอีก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 
ยูชีลงยูชี
ตั้งโซนหน่อยตั้งโซนหน่อย
ฮิชิมานะฮิชิมานะ
ในบ้านกลับไปโซนในบ้าน
ปิด
กลับไปโซนในบ้าน
สีแดงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามากลับ
ปิดให้หมดเร็ว
เอาไปทำเหี้ยอะไรเป็น10เลยวะ
ฮัลโหลถ้าทำเยอะมันไม่มี
สองคนพอดิสองคนก็พอแล้ว
มีดยัด
ตาย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
มีมีดอ่ะมีดไปยัดเลย
ออกออกออก
ข้างหลังต้องไปปิดต้องปิดเร็ว
เฮ้ยใคร
โอเคเหลือคนนึงข้างนอกตรง
ใครไม่มี AD ใครไม่มี AD บอกนะ
ฮัลโหลใครไม่มีของวิ่งมาหากูบนรถสีชมพูใครไม่มีของวิ่งมาหากูใครไม่มีของวิ่งมาหากู
เข้าไปงัดคนนึงไงโอเคสวย
จะมาแล้ว
ใจเย็นค่อยๆเล่น
พี่เกตพี่เกต
ไม่ต้องหลายคนไม่ต้องหลายคน
คุมโซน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 มาเดิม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 นะมาเดิมนะ
ไม่มีอะไรนะพี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาในพี่เกตไอพี่กิวเข้ามาใน
มาข้างในพี่ข้างในมาข้างในมาข้างใน
เขายิงเขายิงเข้ามายืนหน้าประตูเข้ามายืนหน้าประตู
ไม่ต้องยืนแล้ว
เขายิง
พอเขายิงไปมันกระสุนมันเปลือง
เออมันยิงบนรถไม่ได้ยืน
ยิงไปเลย
ข้างล่างพี่
เพื่อนงัดอยู่
เขายิงบนรถเหรอมันยิงได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ยิงบนรถสายฟ้าลงมายิงเมื่อกี้
ใครไม่มีก็กด E ไปเลยกด E ไปเลย มันจะได้
มีกุญแจไหม
ใกล้เสร็จยัง
ไปพี่คิมไปได้ปะ
หลังนู้นหลังนู้นมันจะได้
โอเค
ไปได้นะพี่คิมพี่ที่แยกไปอ่ะมีปะ
พี่ไม่มีพี่
ไม่จริงๆจริงๆปล่อยเข้าที่นี่ไปแล้วก็โถมไป
เอากูเข้าแล้วก็ไปเลย
เราพี่ชุนเข้าแล้วไปหลังนู้นเลย
ไว้สักคนหนึ่งอ่ะ
มันถ้าได้ชิ้นส่วนปืนมันปล้นไม่ได้อยู่แล้วพี่
ที่จริงอ่ะแยกไปก่อนได้
ฮะพูดไม่ได้หรอแล้วใครเอากิฟมา
ได้ชิ้นส่วนปืนปล้นไม่ได้อยู่แล้ว
มันดึงไม่ได้
ไม่มีคนเอาไว้ คือพี่ชุนเข้าไป
ไป ปล่อยเลยปล่อยโดนกระทืบไปเลยโง่หลาย
นู้นไปหลังนู้นไปหลังนู้นเพื่อน
หลังไหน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 
หลังไหนนู้น
ฮัลโหลไปด้วยหน่อยใครรถว่างบ้าง
บอย
ป้ากูอยู่ไหนวะป้ากูอยู่ไหน
พี่ตะเกียบปากับพี่ติม
โอเค
ใครมันมายิงยางวะ
มันมีปืนหมวกฝีครับ ผมมันยิง
เฮ้ยมารับพี่ติมหน่อยดิมารับพี่ติมหน่อยดิ
ผมไม่ยอมนะ อันเนี้ย
เฮ้ยรับติม
ไปคนเดียวทำไมมึงไม่
มันซื้อเรื่องไม่ได้ดิ
ผมไปคุยด้วยอ้าวมันยิงยางนะป้าทำอะไร
เพิ่งลงเล่นนะบ้านหลังนู้นเดี๋ยวเพิ่งลงเล่นนะ
อะไรแบบนี้อะ
ไอ้กิวมึงไม่
นิดหน่อยปล่อยผ่านได้ไม่เป็นไรลูกใจเย็น
ใครรถว่างรับเพื่อนหน่อยดิ
ลูกกูอารมณ์ร้อนเนี่ย
มันไอ้นี่มัน
กิวไม่เข้าหวอ
ไหนบอยไปแล้วเหรอ
ชวดไว้เชี่ยวว
ไม่เลยไม่สนใจมันขับผิดเลนเอง
แต่มันยิงล้อผมจริงๆนะป้าเนี่ย
อยู่กับพี่ชุนไว้รอพี่ชุนออกได้ไหม
ไม่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อย
ต่อดูหัวตะกั่วดิ
ไม่เป็นไร โดนฆ่าก็ไม่เป็นไรไอ้ชุนโดนฆ่าก็ไม่ได้เพราะว่าปืนมันปล้นไม่ได้
ปล่อยพี่ชูเลยต่อให้โดนดักมันคิดส่วน
ไอ้พวกแขกก็ปล่อยแม่ปล้นไปว่ะ
เออไม่มีราคาหรอก ถึงแล้วมีบ้างมีบ้าง
กี้เขาขับตามมา
ใครมีดักคีป่ะใครมีดักคีป่ะ
ไอ้ดาไฮมึงระวังคำพูดด้วยนะดาไฮ
ไปพูดชิวๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ระวังระวัง
เออดาไฮดาไฮเพื่อนดีๆเพื่อนดีๆเพื่อนดีๆเพื่อนเดี๋ยวโดนตีเพื่อน
มันคือการแซะนะ
ฮิโรชิเยอะนะฮิโรชิเยอะมาดิ
ไปกระถิ่นเยอะด้วยเฮีย
คิมอย่าเพิ่งลงคิมขึ้นก่อนคิมขึ้นก่อน
ลงตรงไหนเราจะโซนตรงไหน
อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงนะ
มาข้างล่างเลยข้างล่างข้างล่าง
ทำไมในวอน้อยจังอะพี่
ข้างล่าง
มันงัดได้แล้วนะมันงัดได้แล้วนะ
เอออย่าเพิ่งมา
ผมก่อนไปลง
ฮัลโหลบ้านนั้นมันควรมีแค่ชุนคนเดียวนะเว้ย มันที่นี่ให้หมดอ่ะเพื่อน
ในตอจะอยู่โน่นนะ
ไม่ได้อยู่พี่ไม่ได้อยู่มาแล้ว
โดนกระทืบไปเลย
พี่ชอน
ขวานะเพื่อนอยู่ขวาบนเขา
ปล่อยชุนโดนกระทืบเลย
ไอ้ยมึงมาตรงเขื่อนเห็นปะตรงแลมโบอ่ะมารอตรงนี้
ว่าดักคีต้องแบ่งเป็นสอง
ไม่มันก็ทิ้งใครนั่งคนเดียว
มานี้มาข้างบนนี้มา
ขึ้นมาดิหน้าบ้านอ่ะเฮ้ยมันจะลงไป
เออให้เขาลงไป
เขาลงยิงได้นะใครเหมือตรงนั้นยิงได้นั่นน่ะโดนยิงลงรถได้
เขาลงเขาลงเขาลง
เออไม่เป็นไรใจเย็นมึงมารวมนี่ก่อนดิใครยังมาไม่ถึง
เฮ้ยมึงฟังพี่เกตดิเฮ้ย
เฮ้ยใครยังมาไม่ถึงบอกก่อนบอกหน่อยดิ อ่ะถึงครบหมดแล้วใช่ไหมชัวร์นะ
เขางัดแล้วเขางัดแล้วเขางัดแล้ว
นั้นก็ลง
ไป
ไปขับไป
เฮ้ย ทำไมมันน้อยจังวะ โอเคเยอะอยู่ สวย
ตายเยอะตายเยอะแต่มึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ DMH มึงชุบเพื่อนหน่อย
กันหน่อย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  จ้าตีไปจ้าจ้าตีไปจ้า
ป่วยเฮียกูอยากเล่นปืนว่ะไอสัตว์
ตีไปตีไปตีไป
กูไม่อยากเล่นมีด ป่วยกูอยากยิงปืน
เขาเล่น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 เล่นโซนบ้าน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  เล่นโซนบ้าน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 เฮ้ยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเมฆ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 เฮ้ยเราปิดชุดบอดี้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  พี่เกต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 ครับผมพี่เกต เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนยิง
ไม่ตายไม่ตายโดนยิง
อะไรวะ
ลงมาเลยข้างล่างลงมาเลยข้างล่าง
พ่อมึงไงเฮีย
ชุบละชุบละ พี่เกตไม่เอาดิพี่อย่างงี้ไม่เอาพี่เกตไม่เอาไม่เอาดีๆพี่ดี
กันหน่อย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 
ไม่กูเพื่อนชุบมามันอีโมกูเว้ย
ลงไปลงไปลงไป
เฮ้ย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 
เปียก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 กูโดนเปียก
กูโดนเหมือนกันพี่
ตายตายตาย
ลงไปลงไปลงจะหมดแล้วลงไปลงไปลงมาลงมาลงมาดิลงมาดิ
ตาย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 
หมดแล้วทั้งหมด
เห็นมีดได้ปะวะ
กูไม่ทำเหี้ยเลย
มีปิดไม่ดีมีปิดไม่ดี
ตาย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 
ไหน
ยัดหน่อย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 ตาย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 
เปลี่ยนมีดหน่อย
อย่าตามขึ้นเนินลงมาลง
เจ็บนะเจ็บ
ยันเลยยันเลยเขารับ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ฮิชิดึงเพื่อนหน่อยฮิชิดึงเพื่อนหน่อยฮิชิดึงเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหลโหลโหลโซนบ้านเลยโซนบ้านเลย
เพื่อนเดมเฮมึงชุบเยอะๆดิมึงชุบให้หมดดิมึงชุบเพื่อนให้หมดดิเดมเฮมึงตาย
ชุบแล้วน้อง
เล่นโซนบ้านชุบเล่นโซนบ้านเล่นโซนบ้านชุบ
ฮัลโหลไม้เราลั่น
ทำไปทำไปลั่นหน่อยลั่นหน่อยลั่นหน่อย
รันอยู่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 พี่รันอยู่พี่
ชุบยังชุบยังชุบยัง
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบยังชุบยังชุบยัง
แดงรบหน่อย
ดูพี่หน่อย
กันไม่เก็ตหน่อยกันไม่เก็ตหน่อย
เพื่อนมาเพื่อนมาปล่อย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 เตะเตะเตะ
เฮ้ยไปชูเพื่อนหน่อยดิไปชูเพื่อนฝั่งขวาหน่อยพี่ตุ๊ด
มา
แม่แรงเอ้ยเล่นอย่างนี้ไปเล่นเป่ากบแบบคนแก่เหอะไปไม่ควรมาเล่นฟรีชิบหายมีดปลอกผลไม้
โกลองกูขอกันไว้
ไม่เป็นไร
มีหน่อย
เล่นนี้เป็นพี่เล่นเลย
เล่นโซนบ้าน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 เขาเล่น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 ดูเบสเขาเล่นดูเบส เล่นกัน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 
เล่นเล่นตรงกลาง
เล่นกัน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 ชุบเล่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 น
ได้มาเล่นตรงกลางเลยไม่เล่นตรงกลางเลยไม่เล่นตรงกลางเลย
ชุบเล่นเขาเลยเขาเลย
ชุบคิวแล้วชุบคิวแล้วชุบคิวแล้ว
ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย
ชุบยัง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 
เขาเลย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 พี่กันหน่อยพี่กันหน่อย เขาเลยเขาเลยเขาเลยเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เขาเลยเขาเล่นเขาเลยเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
ปีนเขาปีน
ปิดดิปิดดิค่อยๆปิดดิค่อยๆปิดดิหาปิดดิปิดตัวชุบดิปิดมีดได้แล้วเดี๋ยวนี้
แม่งเล่นยาก
รถตรงรถปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
เล่นตะการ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 ค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิดชุบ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 
ตาย
เฮ้ยกากูดิมกากูดิมกากูกากูกากูสวยสวยค่อยๆเล่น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 คีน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 ชิวชิวชิวคีนคีนคีน
สวยสวยสวยพี่เกตสวย
สวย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 ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มาตัวตรงนี้ไม่กี่ตัวแล้วเพื่อนใจเย็นมา
ค่อยๆปิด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 ไม่ต้องเยอะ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 ดิไม่ต้องเยอะดิ
ถ้ามึงยืนเยอะมันปิดไม่ได้
อุ้มศพไม่ได้
บูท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 ใจเย็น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 
damage เลย damage เลย damage
ตาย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 ใครยืนทำอะไรเนี่ย
คิว
ชุบเพื่อนดิ
คิวแคสวะยืนนิ่งเลย
ไอ้นี่ชุบกูหมดแล้วนะเว้ยเฮ้ย
เขาเกิดนะ
สวยชุบหมดแล้วนะชุบหมดแล้วนะบอกก่อน
รอเขาผมรอเขาลงนะพี่
คุยกันดิใครจะเล่นมึงไปกันเยอะเขามันปิดไม่ได้เว้ย
ไม้ไม่ต้อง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 แล้วไม้ไม่ต้องแล้ว
ชุนเข้าบ้านแล้ว
ของหมดเตงขอไม้ไม่มีเลยเกาะกับเพนเจ็บ3ตัว
โอ้เขาหมดไป20
ไม่ต้องปิดแล้วก็ได้ไม่ต้องปิดแล้วก็ได้
เจ็บ3ตัว
เข้าบ้านแล้ว
ไม่มีเลย
พี่เดี๋ยว
พี่ชอนพี่ชอน
เมื่อกี้ไม้อย่างลั่นตีอย่างมั่ว
ลองดูภาพกับกันดิไอ้เฮ้ย ถ้าเป็นเราเขาปิดเหมือนกันปิดเลยปิดเลยปิดไปดิ
โอ้โหน้องอร่อยห่อเลยดิน้องชาย
ปิดดิค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย
สองคนอาฟิล์มกับติมคุยกันดิ ว่าไง
พิมพ์ดิช่วยพิมพ์ดิ
เพื่อนนี่
พี่เกต
ไม่
จบอันนี้เราต้องไปลงดันนะไม่งั้นเราเสียฟรี
ใช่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  เข้าไปยังอ่ะไอ้ติมเข้าไปยัง
แม่ แรมเอ้ยพี่เล่นโหดจัดเลยต้องตายถึง3 ครั้งถึงจะคิวได้ฟรีจัดตายเยอะขนาดนี้ยังใช้ของหมด
ฟ้าให้พี่ชุบปะฟ้าหรือว่าไงน้อง
เข้าไปแล้วชุบเลยปะ
ชุบเลยปะ
ชุบเลยก็ได้พี่
ชุบเลยเขาเข้าไปแล้ว
ไปไอ้นี่นะพี่
บอกครับพี่ฟังครับเจะขอไฟอะไรขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษด้วย
เลยไม่เป็นไรน้องไอเดียเลยไม่เป็นไร
โอเคครับ
ครับครับ
กูไปกับฟิล์มก็ได้
ให้ช่วยเอาศพเขาไปให้หมอดิ
เดี๋ยวชุบเขาแล้วชุบเขาแล้วเคมจากเดี๋ยวเขาจัดการเองเราชุบเขาพอแล้วเคม
พี่ฟ้าครับพี่ฟ้าครับพี่
ฟ้า
ไฟแข็งมากครับพี่ไฟแข็งมาก
อะไรแอคอะไรนี่
ไอเปียกไปลงดัน
พี่แม่ขอกันได้ปะพี่
เก็บสองตี้อย่างโหด
airdrop งง
เฮ้ยไปรีบไปเอาของเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวเลยเที่ยงคืนนะ
เอาของแล้วมารวมที่โรงดันเลยก็ได้นะ
สมมติเราไปลง
เอาจริงนะ airdrop รอบหน้าถ้าเราไม่ลวงปืนอ่ะเราไหวนะ
เออ
ใช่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 จริงจริง
ตรงหินที่เรา
ถ้าเราลงดันอยู่แล้วเลยเที่ยงคืนแล้วมันจะลงได้อีกปะ
ได้
ปืนก็ปล่อยมันไว้เลยมันจะ
ไปตอนเนี้ยไปเอาของแล้วก็รีบมาลงดันกัน
เปลี่ยนจากลงดันเป็นลงอ่างแล้วพี่
ฮะที่ไหนอะที่เดิมมาเปียก
ที่พี่พาผมไปอ่ะ
ที่มึงถ่ายรูปให้กูดูอ่ะ
พี่พาผมไปไม่ใช่เหรอ
ดูรูปปะเราว่าใครพาไป
คือ
เอา